ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับผม ก็วันนี้เรามีเหรียญสิบบาทนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมี อ่าสองบล็อกนะครับที่ ที่ที่เขาเล่นกันเออเอาง่ายๆ นะครับจะมีบล็อกแบบปกตินะครับกับบล็อกแบบหายากบล็อกแบบหา เริ่มกันที่บล็อกแบบปกติก่อน ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ย แบบนี้นะครับ ด้านหัวเป็นแบบนี้ นะครับ รายละเอียดคร่าวๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของบล็อกพระเสนเล็กของรัชกาลที่เก้านะครับโดยมีข้อความนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับวงขอบนอกจะเป็นแบบ นิกเกิลขอบในจะเป็นทองเหลืองไส้ทองแดง นะครับผสมนะครับผม เช่นเดียวกันนะครับข้างหลัง นะครับเนื้อวงนอกนะครับเป็นนิกเกิล เนื้อวงในเป็นทองเหลืองผสมทองแดง นะครับผมเขียนข้อความว่าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับนี่จะเป็นจุดจุดแยกนะครับ จุดแยกว่าเหรียญนี้ถูกผลิตปีอะไรนะครับตรงนี้ ปีสี่หก วัด อรุณ นะครับเหรียญนี้จะมีบล็อกแบบหายากที่หนึ่งบล็อกนะครับที่เขาเรียกกันว่าบล็อก หน้าแบบ หน้าแบบ หน้าแบบเหรียญวาระ หลังแบบวัดอรุณ กล่าวคือนะครับเหรียญนี้ เออจะเป็นแบบ วัดอรุณส่วนด้านด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ และด้านก้อยเป็นวัดอรุณแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญนี้กันก่อนนะครับผม เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ สองสีเช่นเดียวกัน โดยนะครับจะเป็นรัชกาลที่เก้าเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญวาระนะครับใน ในในวาระอ่านี่นะครับ กรมจเรทหารบกนะครับโดยจะมีเนี่ยตราสัญลักษณ์ นะครับ อยู่ตรงนี้ คล้ายๆกับอะไรตัวละครพวกในเรื่องรามเกียรติ์เลยเนี่ยแบบเนี้ย นะครับ เห็นไหมครับข้อความจะเขียนว่าหนึ่งร้อยปีกรมจเรทหารบกเพียงแต่ว่าเหรียญเนี้ยทางด้านทางด้าน ทางด้านแบบ อ่าด้านก้อยไม่ได้เป็นแบบนี้แต่จะเป็นวัดอรุณเฉยๆนะครับผมเขาเรียกกันว่าเหรียญลูกผสมระหว่างเหรียญวาระกับเหรียญธรรมดานะครับโดยจะเป็นเหรียญปีสี่หกเช่นเดียวกันนะครับก็คือด้านด้านหัวเป็นแบบนี้ด้านก้อยเป็นด้านก้อยเป็นวัดอรุณเออ เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจนะครับผมก็ถ้ามีนะครับติดต่อได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อให้นะครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ